ตำนานเช้านี้ เรื่อง หุบเขาคนแปลงร่าง คำสาปสกินวอล์คเกอร์แห่งยูทาห์ที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้
หากวันหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบงันของหุบเขาอันโดดเดี่ยว คุณกลับได้ยินเสียงขานชื่อตัวเอง ดังแว่วมาตามลม มันคือเนื้อเสียงที่คุ้นเคย เป็นเสียงของคนที่คุณรักสุดหัวใจ แต่เมื่อคุณหันไปมอง สิ่งที่ยืนรออยู่ตรงหน้า กลับไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคืออสุรกายกึ่งหมาป่า ที่ยืนตระหง่านด้วยสองขา และในตาคู่นั้นกำลังจ้องลึกเข้ามา ราวกับมันรู้จักคุณมาชั่วนิรันดร์ ที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าในนิยาย แต่มันคือพื้นที่จริงในรัฐยูทาห์ ดินแดนที่ถูกขนานนามว่า จุดศูนย์รวมของ UFO สิ่งมีชีวิตปริศนา และปรากฏการณ์ที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของโลก จนแม้แต่กองทัพสหรัฐยังต้องสั่งปิดกั้น คำถามคือ ภายใต้ม่านหมอกแห่งหุบเขานั้น มีบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรไปรบกวนอยู่ใช่ไหม
ลึกเข้าไปในใจกลางรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา มีพื้นที่รกร้างอันกว้างใหญ่ที่ชื่อว่า Skinwalker Ranch หากมองผ่านแผนที่ มันเป็นเพียงฟาร์มปศุสัตว์ธรรมดา แต่สำหรับคนท้องถิ่น ที่นี่คือแดนต้องห้ามที่ไม่มีใครอยากย่างกรายเข้าไปเพียงลำพัง ตลอดหลายทศวรรษ มีบันทึกถึงดวงไฟประหลาดที่ลอยบนฟากฟ้า วัตถุลึกลับที่ไม่สามารถระบุที่มา เสียงโหยหวนปริศนาในยามวิกาล และสัตว์ร้ายที่มีรูปร่างผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติ ความแปลกประหลาดนี้รุนแรงเสียจน ไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่หวาดกลัว แต่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำและหน่วยงานความมั่นคงของรัฐ ต่างเคยย้ายฐานปฏิบัติการเข้ามาที่นี่ เพื่อหาคำตอบว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงเรื่องหลอน หรือความจริงที่โลกยังไม่พร้อมจะรับรู้
ในตำนานอันเก่าแก่ของชนพื้นเมืองนาวาโฮ มีสิ่งหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าวิญญาณร้าย พวกเขาสวดอ้อนวอนให้พ้นจากมัน ในชื่อ Skinwalker มันไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่ผี แต่มันคือมนุษย์ผู้หลงผิด ที่ทำข้อตกลงกับศาสตร์มืด สละความเป็นคนเพื่อแลกกับพลังอำนาจ ในการจำแลงกายเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าที่ว่องไว สุนัขที่ซื่อสัตย์ หรือสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ไม่มีแม้แต่ชื่อเรียก พวกมันมีความสามารถอันน่าขนลุก คือการเลียนเสียงมนุษย์ เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อหันกลับมาสบตา และนั่นคือจุดจบ มีเรื่องเล่าว่า แม้พวกมันจะถูกยิงในระยะเผาขน แต่มันกลับไม่ล้มลง ไม่มีเสียงร้อง ราวกับร่างนั้นเป็นเพียงเปลือกนอกที่ไร้วิญญาณ และสิ่งที่น่าสะพรึงที่สุดคือ ดวงตาของมันมีประกายความนึกคิดที่เหมือนมนุษย์ จนน่าใจหาย
สิ่งที่ทำให้ Skinwalker Ranch ต่างจากตำนานพื้นบ้าน คือร่องรอยที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจปฏิเสธ มีบันทึกการพบเห็นวัตถุบินลึกลับ ร่อนลงจอดเหนือฟาร์มในระยะประชิด มีรายงานการพบซากปศุสัตว์ที่ถูกผ่าตัดอวัยวะภายในออกอย่างประณีต ราวกับใช้เลเซอร์ โดยมีหยดเลือดตกค้าง และไม่มีร่องรอยการต่อสู้แม้แต่น้อย น่าแปลกที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ กล้องวงจรปิด และอุปกรณ์ตรวจวัดไฮเทค มักจะขัดข้องพร้อมกันอย่างลึกลับ ม่านหมอกแห่งความลับนี้ยังคงหนาเตอะ เมื่อหน่วยงานรัฐมักปิดปากเงียบสนิท เหมือนกับว่ามีความลับบางอย่างที่ไม่ต้องการให้มนุษยชาติได้รับรู้
ชาวนาวาโฮเชื่อว่า Skinwalker ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันคือผลพวงจากการที่มนุษย์พยายามล้ำเส้นในสิ่งที่ควรเคารพ บางคนตั้งข้อสังเกตว่า พลังงานลึกลับในหุบเขานี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ประหลาด แต่มันอาจเป็นประตูหรือมิติที่ซ้อนทับที่ถูกเปิดทิ้งไว้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ หรืออาจเป็นบางสิ่งจากนอกโลกที่เรายังไม่มีนิยามให้มัน บางที สิ่งที่น่ากลัวที่สุดใน Skinwalker Ranch อาจไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายในเงามืด แต่มันคือความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่โหยหาคำตอบ จนลืมไปว่าบางความลับก็ควรปล่อยให้มันตายไปกับกาลเวลา
จนถึงทุกวันนี้ ปริศนาแห่ง Skinwalker Ranch ก็ยังคงเป็นคำถามที่ไร้คำตอบ วิทยาศาสตร์ยังคงเงียบงัน เอกสารลับยังคงถูกปิดตาย แต่คนในพื้นที่ต่างรู้ซึ้งถึงกฎเหล็กหนึ่งข้อ ที่ไม่เคยมีใครกล้าท้าทาย หากคืนใดคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง แว่วมาจากความมืดในหุบเขานั้น จงจำไว้ อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด เพราะบางตำนานไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราทำความเข้าใจ แต่มันมีไว้เพื่อเตือนให้รู้ว่า เราไม่ควรอยู่ตรงนั้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ